สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเนาะเราพูดถึงกฎหมายใหม่เนาะ ที่ ห้ามใช้มือถือใช่ไหม แล้วก็ห้ามเมาแล้วขับ แล้วก็ห้ามซ้อนสอง ห้ามขี่ขนานกันกฎที่เราควรจะทำนะคะ แล้วคลิปนี้เราจะมาพูดถึงว่าแล้วถ้าเราไม่ได้รักษาตามกฎล่ะ จนมันเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเรารักษาตามกฎแล้วแต่อยู่ๆก็เจอใครไม่รู้มาทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ เราควรจะทำอย่างไรนะคะ มี 3 ข้อด้วยกันนะคะ ที่เราควรจะ ทำที่เราควรจะรู้ไว้นะคะ ก็คือ 1 ถ้าเราไปชนเขาแล้วนะคะ เราควรจะรีบไปถามเขาทันทีเลยนะว่าเป็นอะไรไหม โอเคไหม บาดเจ็บแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาบาดเจ็บ ไม่เท่าไหร่ เราสามารถไกล่เกลี่ยคุยกันได้ เราก็โทรเรียก 110 นะคะ โทรเรียกคุณตำรวจนะคะ ให้มาแบบว่ามาประสานงานต่อเนาะว่าแบบถึงขั้นไหนเราต้องควรทำยังไงนะคะ ในขณะที่เราเรียกเนี่ย เราก็ควรจะรอคุณตำรวจมาเนาะ ไม่ใช่เราขับชนแล้วเราหนีนะคะ อันนี้คือไม่ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะโดนโทษที่หนักขึ้นเนาะ หรือว่าถ้าเราตรวจสอบผู้บาดเจ็บแล้วเนี่ย เขาบาดเจ็บ เราก็ควรจะเคลื่อนย้ายเขานะคะ ไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยก่อน อย่างเช่นเราไปชนเขาตรงกลางถนนอย่างเงี้ย แล้วถ้าเขายังมีสภาพที่แบบสามารถเคลื่อนย้ายได้อะ เราก็เอาเขาไปวางไว้ที่ฟุตบาทเนาะ เพราะว่า เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเนาะ บางทีแบบรถด้านหลังไม่เห็นใช่ไหมคะ ก็อาจจะมาชนเราซ้อนอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าตรงไหนเป็นที่โล่ง ที่ว่าง ที่ปลอดภัย แล้วก็ย้ายตัวเองไปไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วให้เราโทรไปหา 119 นะคะ นี่ 119 ก็จะเป็นรถฉุกเฉินนะคะ เรียกคุณพยาบาลมาเนาะ พอเสร็จปุ๊บ เราก็เรียก 110 ให้คุณตำรวจมาเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็รอคุยกับเขาเนาะ แล้วเราเป็นชาวต่างชาติใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามีคนไหนที่พอจะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ เราก็ควรจะไปขอร้องเขาให้เขามาช่วยล่ามให้เนาะ เพราะว่าบางทีอะค่ะ คุณตำรวจอะเขาก็มีล่ามเหมือนกันนะ แต่ว่า ถ้าเมืองหลวงอะเขาก็คงมีแหละเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่แบบต่างจังหวัดอะ ก็คือค่อนข้างจะยากอะ เขาก็อาจจะติดต่อช้า ฉะนั้นถ้าเรามีคนใกล้ตัวที่รู้จักที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ แล้วก็ให้เขาช่วยแปลจะดีกว่านะคะ แล้วก็ตรงนี้นะที่สำคัญก็คือว่า บางทีเนี่ยเราอาจจะคุยไกล่เกลี่ยกับเขาใช่ไหม กับคู่กรณีนะคะ เขาถามชื่อหรือเบอร์ติดต่อมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องบอกเขาไปอะนะคะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะคุยเรื่องแบบประกันนะเนาะ แล้วที่สิ่งสำคัญเนาะ จักรยานนะคะ ก็มีทำประกันเหมือนกัน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ทำประกันจักรยานเอาไว้นะคะ เพราะว่า มีคนที่ไม่ได้ทำประกันนะ แล้วดันไปเกิดอุบัติเหตุนะคะ ต้องเสียค่าเสียหายเองมากสุดเลยนะ อันนี้คือมากสุดในญี่ปุ่นเลยค่ะ 95,210,000 เยน โคตรโหด ไม่รู้ชนอะไรนะคะ <laughs> น่ากลัวมาก สูงมากจริงๆนะคะ ก็ประกันเนี่ยก็จะมีหลาย ราคาที่เราต้องจ่ายในทุกๆเดือนนะคะ ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลกันดูนะ ต่อมานะคะ เราจะพูดถึงจักรยานไฟฟ้าค่ะ จักรยานไฟฟ้าเนี่ยมี2แบบด้วยกันเนาะ ก็คือจักรยานไฟฟ้าทุ่นแรงกับแบบจักรยานไฟฟ้าที่แบบจริงจังเลย สังเกต2รูปนี้นะ ดูออกไหมคะว่าอันไหนเป็นแบบทุ่นแรง อันไหนเป็นแบบจักรยานไฟฟ้าปกติ ติ๊กตอก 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 <laughs> เราจะสังเกตได้ว่าจักรยานทุ่นแรงเนี่ยมันจะคล้ายๆจักรยานแบบคุณแม่บ้านนิดนึงนะ อย่างบางทีเราเห็นจักรยานแบบเขาเรียกว่าอะไร เห็นคุณแม่บ้านใช่ไหม พาลูกไปส่งลูกเรียนอย่างเงี้ย บางทีลูกนั่งซ้อน2คนอย่างเงี้ย ซ้อนหน้าซ้อนหลัง แล้วเขายังมีแรงปั่นขึ้นเนิน อันนี้ก็คือเขาใช้จักรยานไฟฟ้าทุ่นแรงเนาะ แล้วเขาจะปั่นแบบปกติ เป็นจักรยานคุณแม่บ้านเหมือนโซนนี่ก็คือปั่นไม่ไหวนะ นี่ ฉะนั้นรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นจักรยานทุ่นแรงเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจักรยานไฟฟ้านะคะ มีกระจก มีติดไฟ มีทะเบียนรถ มีทุกอย่างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าแยกกันยังไง จะได้รู้ว่าวิธีการซื้อควรจะซื้อแบบไหนนะคะ มาค่ะ จักรยานไฟฟ้าทุ่นแรงนะคะ หรือในภาษาญี่ปุ่นก็คือ เดงโด เอ็กซิสโต จิเตนชะนะคะ เอ็กซิสโต นี่ก็คือ Assist เหมือนเป็นไอ้นี่เลยนะ ผู้ช่วยอะ <laughs> การช่วย support อะเนาะ Assist เดงโด ก็คือการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะคะ แล้วก็จิเตนชะเนาะ ก็แปลว่ารถจักรยานนะคะ ความพิเศษของมันก็คือ ถีบจักรยานเบาๆ แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าเองได้ค่ะ นี่เขาจะมีที่ถีบตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าเราไม่ถีบมันก็จะไม่ขยับนะคะ ฉะนั้นเราต้องถีบมอเตอร์ถึงทำงาน แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าได้แรงกว่าจักรยานทั่วไปเนาะ อันนี้จะคล้ายคลึงกับจักรยานนะคะ ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีใบขับขี่ สามารถจอดที่จอดรถจักรยานได้ แล้วก็สามารถขี่บนทาง ฟุตบาทได้นะคะ ในบางกรณีก็อย่างที่ซนอธิบายไป คลิปที่แล้วเนาะ ที่มีกรณีไหนบ้างที่เราสามารถขึ้นไปขี่บนฟุตบาท อันนี้เราก็ลองย้อนกลับไปดูนะคะ อันนี้ต่อมานะคะก็จะเป็น เดงโดจิเตนชะนะคะ เอ็กซิโตก็หายไปแล้ว ไม่มีผู้ช่วยแล้วนะคะ เป็นจักรยานไฟฟ้าเต็มตัว หรือว่าเราจะเรียกอีกแบบหนึ่งว่าโมเบโด โมเบโดก็ได้เหมือนกันเนาะ ทุกคนก็เข้าใจนะคะ ก็คือจักรยานไฟฟ้านะคะ อันนี้ความพิเศษของมันก็คือไม่ต้องถีบนะคะ อ้าวจักรยานลืมรอเรือหายไปขอโทษด้วยนะคะ <laughs> สังเกต อันเนี้ยไม่ต้องถีบแค่บิดนะคะมันก็ไปข้างหน้าให้เราแล้วนะเหมือนมอเตอร์ไซค์นะคะซึ่งจักรยานแบบจักรยานไฟฟ้าอันนี้นะคะบางอันจะมีที่ถีบบางอันไม่มีที่ถีบเนาะก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่รุ่นของมันไอ้ที่เขามีที่ถีบมาให้อย่างเช่นบางทีไฟฟ้าหมดอย่างเงี้ยค่ะ มันไปไม่ได้ก็เราก็ถีบเองนะคะแต่ว่าอันเนี้ยแค่บิดก็ไปได้ฉะนั้น มันจะเหมือนมอเตอร์ไซค์พอมันเหมือนมอเตอร์ไซค์เราก็เลยจำเป็นต้องมีใบขับขี่นะคะที่เป็นประเภทเดียวกับมอเตอร์ไซค์รุ่นเล็กนะคะหรือว่าภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าเกนสึกิเมงเคียวนะคะเมงเคียวก็คือ ใบเขาเรียกว่าอะไรอะ ใบขับขี่นะคะแล้วก็เกนสึกิหมายถึงว่าจักรยานยนต์นะคะ เราจะพูดว่าไบคุก็ได้เนาะ ที่เราเรียนมาก็คือไบคุใช่ปะไบคุก็คือจักรยานใช่ปะทับศัพท์ภาษาอังกฤษแต่ความเป็นจริงแล้วภาษาญี่ปุ่น ของมันจริงๆก็คือเกนสึกินะคะ มา สิ่งที่ต้องทำนะคะนอกจากจะต้องมีใบขับขี่แล้วนะคะยังต้องติดทะเบียนรถนะคะนี่ ติดทะเบียนรถ กระจกมองหลังไฟหน้านะคะสัญญาณเตือน แล้วก็ต้องมีประกันด้วยนะต้องทำประกันไว้นะคะนี่สิ่งสำคัญเลยต้องมีประกัน แล้วก็ต้องขี่บนถนนเท่านั้นนะคะเพราะถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วนะคล้ายคลึงกับมอเตอร์ไซค์นะคะฉะนั้นต้องขี่บนถนนมันอันตรายนะเครื่องมันแรงนะคะแล้วก็เวลาจอดก็จอดได้แค่ที่จอดมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืม สวมหมวกกันน็อก เพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีกฎหมายออกมาจริงจังนะคือเขาก็รณรงค์มาเรื่อยๆนะว่าให้ใส่หมวกกันน็อกแต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้มีใครซื้อใส่เป็นจริงเป็นจังนะคะเพราะเขาก็ไม่ได้แบบออกกฎหมาย เป็นอารมณ์แบบขอความร่วมมือนะคะ อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยเราก็ซื้อมาใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จบแล้วค่ะเก่งมาก <laughs> เอาล่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซนเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ให้ซนทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ <laughs> ทำคลิปที่มีสาระปกติไม่ค่อยมีสาระนะคะ เอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ มาแต่นี้ บาย หัวข้อถัดไป การใช้ชีวิตในญี่ปุ่นอย่างปลอดภัยข้อควรระวังในชีวิตประจำวันแล้วเจอกันนะ